คนเราในโลกเนี่ย มีมุมมอง ในหลายแบบเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมอง ออกไปเรื่อยๆฮะมอง มีอะไรพบก็ต้อง ข้างนอกก่อนแหละ นะเช่นบางที ใครมาวางของไว้ นะไปเดินเตะพบ ทำไมมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย วางเกะกะดูสิวางไม่เป็นระบบระเบียบเลยไหม แต่ถ้าตัวเองวางเอง เขาเดินเดินมาเตะ ทำไมซุ่มซ่ามจัง ไม่รู้จักดูอันก็เบลอ ใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โห ส่วนใหญ่มองออกไปหมดเลยฮะ เนี่ยบางทีถ้า เรอฮะ อาการเรอก็คือท้องบางทีใช่ไหมท้องอืด อะไรก็หลายอย่างฮะอาหารไม่ย่อย ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะบอกโอ้ เรอทัก อะไรฮะ โอ้วัยรุ่นนี่ ที่เหลือไม่ใช่แน่เลยฮะ ก็ศึกษาไว้ฮะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยเป็นไงฮะ อะไรว่าโอ้โหทำไม ระบายลมดีอะไรนะฮะเจริญอาหาร แต่ถ้าคนอื่นทำเป็นไงฮะ ทำไมนิสัยไม่ดีมาเลยตรงนี้ นะอันนี้ข้างบนถ้าเกิดลงข้างล่างไง โอ้โหไปกันใหญ่เลยฮะ มีลมข้างล่างโป๊ดออกมาที ดูสิไม่มีมารยาทเลย ถ้าตัวเองทำเป็นไงฮะ โอ้ยเลือดลมมันเดินดี ดูสิเลือดลมมันพุ่งพล่านทั่วตัวเลย นะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยมีอะไรก็จะมองข้างนอกโทษข้างนอกจับผิดข้างนอกเป็นหลักเลยมองไกลตัว ในมุมมองที่หนึ่งของคนทั้งโลกหนึ่งคือมองไกลตัว มองออกไปไกล แต่ไม่ได้หมายถึงว่า มีวิชั่นคนละอันกันเนี่ย นี่ไกลตัวแบบว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่อ่ะ เผลอๆก่อโทษด้วยซ้ำเนี่ย เช่นบางอย่างเนี่ย โครงการระดับโลกนะหลวงพี่ว่ามันไกลตัวเกินไปเลย เช่นสมัยก่อนเนี่ย โครงการจะยึดโลก คือสร้างสถานีอวกาศอยู่ข้างนอก และบัญชาการการรบ มีดาวเทียมมีอะไรก็ว่าไปฮะก็หมุนโคจรรอบโลกก็ว่ากันไป ประเทศไหนเหอเลอะมันจะเหอยังไงก็ยิง ตูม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 อย่างเดียวประเทศนั้นยิงไม่ถึงไง ส่วนเขาสบายเลยฮะจัดการเรียบร้อย ครองโลก เรียบร้อยเลยทุกอย่างเลย ส่วนจะอ้างว่าป้องกันโลกเผื่อมีมนุษย์ต่างดาวมาจะได้คอยปกป้องโลก อันนั้นก็เขาว่าไปฮะ แต่จริงเขาจะครอบครองโลก แต่ว่ามันอย่างที่ว่าไว้อะมันเพ้อฝันมันเหลิงเจิ้ง เสียดายตังค์ ตอนที่เขาลงทุนเกี่ยวกับโครงการอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยเยอะแยะไม่ใช่โครงการเดียวนะ แล้วพี่ว่าสามารถสร้างประเทศไทยได้อีกหลายประเทศเลยอะ คือแทนที่จะเอาเงินตรงนั้นแหละมาอะไรทำให้มันเป็นเนื้อเป็นหนัง ที่มันเห็นหน่อยนะ เสียดาย ก็เพราะอะไรเพราะว่า มองไกลตัว เกินไป อย่างที่ว่าไว้นะคำว่าไกลตัวไม่ได้แปลว่ามี vision นะ คนมี vision นี่คนละอย่างนะ คือมองการไกลแล้วก็แต่มีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเหลิงเจิ้งอย่างที่ว่าไว้นี่เหลิงเจิ้งนี่อีกอย่างหนึ่ง ก็อย่างกันเนี่ย เสียดายฮะโอ้เสียดายพลังความรู้เสียดายพลังเวลาเสียดายพลังสตังค์สมบัติอะไรพวกนี้เยอะแยะเลย เสียดาย มองไกลตัว แต่บางทีนึกดูจะไปหาแร่ธาตุดาวอังคาร โถขุดข้างบ้านก็มี ทำไมต้องไปถึงดาวอังคาร ใช่ไหมถ้าจะพัฒนาในประเทศตัวเองเนี่ย แล้วมีวิธีการยังไงให้ใช้ทรัพยากรได้อย่างถูกต้องประหยัด แล้วก็ใช้ได้เยอะๆสมมติไม่ต้องใช้น้ำมันมากแต่ว่า ใช้อย่างเมืองไทยจริงๆเขาทำได้เยอะนะแต่ขาดการพัฒนาขาดการ ลงทุนหรือคนที่ดูแลจริงๆเนี่ย เอาขยะมาแปลงเป็นน้ำมันก็ได้ เอาของที่เราทิ้งๆมันเนี่ยมาเป็นก๊าซก็ผลิตได้เยอะแยะเลยนะ นั่นแหละ เอามองไกลตัวไปจะไปหาทรัพยากรนอกโลกแล้ว เลยคิดมาคิดไปดัน ไปยึดน้ำมันประเทศนั้นประเทศนี้นะ มองไกลตัว มองจับผิดมองเอาเปรียบ อย่างเดียวเนี่ยมันสั่งสมนิสัยอะไรบางอย่าง อันตรายเลย ข้อความหนึ่งคนก็ส่งมาแล้วก็เลยส่งไป แล้วก็ได้ข้อคิดแล้วก็เลยจะมาบอกเรา เราคิดว่าเพื่อน ทำให้เรามีความสุข เพื่อนมีแต่มุกให้ขำขัน เพื่อนคอยดูแลเราทุกคืนวัน เพื่อนโทรหากันทุกครั้งไป เพื่อนคอยปลอบเราเวลาเศร้า เพื่อนไม่ทิ้งเราเวลามีปัญหา เพื่อนไม่ได้รักเราที่หน้าตา เพื่อนคอยห่วงหาทุกที เพื่อนคอยให้อภัยเราเวลาผิด เพื่อนมีแต่จิตที่อาสา เพื่อนไม่ได้คบกันเพื่อเลิกลา แต่เพื่อนคบกันจนกว่าชีวาวาย ดีไหมฮะ แล้วยังไงฮะ ไม่ใช่ ดีแล้วได้คิดยังไงฮะ ส่วนใหญ่ แทบจะร้อยทั้งร้อยเลยเด็กเขาก็เมนมาตอบมาเนี่ย ก็จะบอกว่าก็คือแนวนี้ประมาณนี้ว่า จะไปหาคนแบบนี้ได้ที่ไหน คือไม่ใช่ว่าไม่ดีคือพูดทั้งหมดเนี่ยดีหมดแหละ แต่ถามว่าจะไปหาคนแบบนี้ที่ไหน คนแบบนี้มันหาไม่ได้ คนแบบนี้มันหายาก จะเป็นแนวนี้หมดเลย เพราะอะไรเพราะว่าคนจะคิดไกลตัว มีมุมมองที่สอง คือมุมมองที่หนึ่งคือมองไกลตัว แต่มุมมองที่สองที่ดีกว่านั้นพัฒนาตนมากกว่านั้น ฝึกฝนตนมากกว่านั้นคือ มองใกล้ตัว เป็นคนที่มองใกล้ตัวเนี่ยอย่างเคสนี้อย่างกรณีเรื่องนี้ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย พอคนอ่านข้อความดีๆอย่างนี้ปุ๊บก็จะคิดว่าเนี่ยเรื่องเพื่อนอย่างนี้ก็ที่เพื่อนคนนั้นคนนี้ก็ มันหาไปได้หาไม่มีคนนี้ก็มีนิดนึงมีหน่อยนึง แต่ถ้าคนมองใกล้ตัวจะคิดอีกแบบหนึ่งว่า แล้วทำไมเราไม่เป็นเพื่อนคนนั้นเองล่ะ หายากนะ พอพูดมาทั้งหมดเนี่ยปุ๊บไอ้ทั้งหมดนี่แหละเราจะทำทั้งหมดเลย ไอ้ดีๆทั้งหมดนี่เนี่ยเราจะทำ ไม่ใช่ดีๆข้างนอกเนี่ยเราจะให้คนอื่นทำ แต่เราไม่ทำ ไม่ใช่ ต้องมองใกล้ตัวมันถึงพัฒนาตัวได้มากขึ้น เลยอย่างหนึ่งอันนี้เราก็จะเจอบ่อย คนมองหาพระอรหันต์ ใช่ไหมพอข่าวโอ้องค์นี้เป็นพระอรหันต์อูดีใจ ก็แห่ไปทำบุญแห่ไปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปนะไปดูแลไปอะไรก็ทำไปว่าไปเป็นฆราวาสบ้างไอ้คนนี้เป็นโสดาบันจริงไม่จริงไม่รู้แต่เขาว่าอย่างนี้ปุ๊บเอาไปก่อน มันก็ถูกนะมันไม่ได้แปลว่าผิด ถูกส่วนหนึ่งเนี่ย แต่มันถูกแบบมุมมองแบบมองไกลตัว ถ้าดีกว่านั้นต้องมุมมองที่สองคือมุมมองใกล้ตัว ก็คือ เราเป็นเองเลย เราเป็นเองเลยสมมติคนนั้นเป็นพระโสดาบันโอ้โห น่าไปหาอย่างนี้น่าทำบุญด้วยคนนั้นเป็นพระอรหันต์โอ้ดีมาก น่าทำบุญ เราเป็นเองเลย นะถ้าคนคิด เป็นอีก step อย่างที่ว่าไว้นะพัฒนาตัวเองมากนะ ทำไมเราไม่เป็นเองเลย เราไม่เป็นเนื้อนาบุญเองเลย เราไม่เป็นพระอรหันต์เองเลย อย่างนี้มันลึกกว่าอีกแล้ว ซึ่งอย่างนี้มันมาจากมุมมองที่เราปลูกฝังในพุทธศาสนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันจะมอง ใกล้ตัวเรามากขึ้น หรือบางอย่างไม่น่าเชื่อที่เรามาใช้ในปัจจุบันเนี่ย มันมาจากมุมมองใกล้ตัวนี้เองเนี่ย เช่นมาตราการวัด อย่างทั่วไปก็มีหลายอย่างใช่ไหมระบบเมตริก เมตริกนี่ของอเมริกาเป็นเซนเป็นเมตรกิโลเมตร ระบบอังกฤษเนี่ย หลาเนี่ยนะ หลาเท่าไหร่90เซนหลาไมล์ 1.61 กิโลเมตร1ไมล์เอคืออะไรนะ นั่นน่ะ ปอนด์น้ำหนักก็เป็นปอนด์นะ แต่ของอเมริกาเนี่ย จะเมตริกอ่ะดีกว่ามันเป็นหารร้อยไง10มิลลิเมตรเป็น1เซนติเมตร100เซนติเมตรเป็น1เมตรอะไรเงี้ย1กิโลคือ1,000 กรัม เป็นต้นเนี่ยนะ จะง่าย แต่ สู้ไทยไปได้ ไทยดีกว่า คือ อะไรฮะ12นิ้ว เป็น1คืบนี่เด็กๆสมัยนี้เรียนอยู่ไหมฮะ เรียนไหมลูกๆเรียนไหม เรียนเหรอ2คืบ4ศอก20วา ไม่มีเส้น อดไปฮะ โบราณไทย ใช้มุมมองใกล้ตัวนี้เจ๋งกว่าดีกว่า คืบหนึ่งคือนิ้วหัวแม่มือถึงปลายนิ้วก้อยคือ ฝ่ามือเราสุดๆเนี่ยคือ1คืบ กางไม่ออกก็กางให้มันสุดๆนะฮะ แล้วแต่พิการมากพิการน้อย1คืบ12นิ้ว คือนิ้วเราเองไงไม่ใช่นิ้วฟุตลองวัดสิ5 10 12 12นิ้วเป็น1คืบ2คืบเป็น1ศอกศอกก็คือระวังศอกไปถึงปลายนิ้วใช่ไหม1ศอกเนี่ย ก็ลองวัดเลยปลายนิ้วเรา1คืบ2คืบไปถึงข้อพับศอก2คืบเป็น1ศอก4ศอกเป็น1วา วาคือเรากางแขนสุดๆอันนี้มันติดผ้าติดจีวรเนี่ยกางไม่สุดเนี่ย สุดๆใช่ไหม1 2ใช่ไหม ก็พับมากลางอก3 4ไหม4ศอกเป็น1วานี่คือสุดๆคือ1วา20วา เป็น1เส้น เส้นก็40เมตร นะศอกก็50เซน คืบ25เซน นะฮะ20วาเป็น1เส้นเส้นหนึ่ง40เมตรนะ400เส้นเป็น1โยชน์ โยชน์หนึ่งก็สัมพันธ์กับนู่นเลยอากาศเทวา ถึงนั่นพอดีฮะ มาจากตัวเราอะ ระบบการวัดมาจากตัวเราตัวมนุษย์เนี่ย ตัวมนุษย์เองเลยไม่มีปัญหา ขนาดระบบเมตรดีถึงเวลาปุ๊บอ้าวเราจะวัดยังไงเราไม่มีตลับเมตร วัดยังไงสมมติเอาห้องนี้มันกี่เมตร นี่ไง body เอาตัวเราเลยวัดเลยเดินเลยเจ๊กหนอซาสี่ five six seven โอ้เลี้ยวชีปา นับไปเรื่อยๆฮะ คือความคิดมุมมองเห็นไหมมุมมองใกล้ตัวนะคือเอาตัวเราเป็นที่พึ่ง เป็นศูนย์กลาง อย่างนี้ดี หรือออกกำลังกาย เป็นไงถ้าเป็นฝรั่งออกกำลังกาย โอ้จอร์จมันดีมากเลยอันนี้มันวิ่งมาได้ กี่นาทีอีกคนนึงมันชื่ออะไรนะ โอ้ซาร่าโอ้อันนี้น้องวิ่งน้องจะน้ำหนักลดอย่างนั้นอย่างนี้ซื้อมาเต็มบ้านเลยฮะสุดท้ายนั่งดู โอ้ยอันนี้ดีลดพุงโอ้ยอันนี้ดีลดต้นขาโอ้ยอันนี้ดีแขนดีเอ๊ะสุดท้ายนอนเหมือนเดิมฮะ ไม่ได้ทำฮะ เพราะมันเป็นมุมมองไกลตัว ถ้ามุมมองใกล้ตัวถ้าจะออกกำลังกายมันต้อง ตัวเรานี่เองเลยเอาตัวเราออก เช่นไงเช่นแนวของโยคะเนี่ย ถูกเพราะมันสัมพันธ์กับ ลมหายใจสัมพันธ์กับสมาธิ แม้มันไม่ 100% ก็ตามนะแต่มันก็ยังใกล้ตัว ใช้ออกกำลังกายก็ตัวเราออกเลยจะออกก็ออกไปเลยยืนทำท่านั้นทำท่านี้อะไรก็ออกจบ นึกดูสมมติเราบ้านอยู่กรุงเทพมาเชียงใหม่ ถามว่าเราจะแบกเครื่องนั้นมาด้วยไหมเครื่องออกกำลังกายที่ว่าเราดีมากเลยแพงมากหลายแสนเลย ไม่มีอ่ะไม่มีใครแบกมา แต่ถ้าเป็นตัวเราจบเลย อยู่บนไหนก็ได้อยู่บนเครื่องบินอยู่บนไหนมุมไหนของโลก ทำได้หมดเลย อย่างนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะเลยดีกว่ามากเลยฮะ มุมมองใกล้ตัว มันต้องพัฒนาตัวดียิ่งขึ้นนะ มุมมองที่สามดีกว่านั้นไปอีก คือ มุมมองกลางตัว อันนี้เจ๋งสุด นะไกลตัวใครๆก็มองได้คิดได้ ใกล้ตัวก็ยิ่งเป็นประโยชน์มากขึ้น แต่ถ้ามองมุมมองกลางตัวนี้สุดยอดเลย ทำคนให้เหนือคนทำคนให้หลุดพ้นได้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหมเวลาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เวลามองเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บคนตายคิดไม่เหมือนใคร ทั้งที่พระเจ้าสุโธทนะเสด็จพ่อเนี่ยกันไว้แล้ว เพราะว่ามีโหรมาบอกแล้วว่าเนี่ยลูกก็เนี่ย บอกเลยว่าจะต้องไม่เป็นศาสดาเอกของโลกก็เป็นจักรพรรดิดูแลโลกทั้งหมดเลยนะ ลูกคนนี้ไม่ธรรมดา นี่เลยป้องกันกลัวลูกบวช เลยกันหมดเลยไม่เจอคนแก่ไม่เจอคนเจ็บไม่เจอคนตายกันหมดเลยไม่แต่งามๆหมดเลย ตัวเสด็จพ่อเองแม้อายุเยอะก็ตามทีแต่ดูหนุ่ม คนมีบุญนะ พอเจ้าชายสิทธัตถะมีโอกาส ชแวบไปข้างนอกซึ่งไม่ได้เป็นนักเที่ยวงั้นนะ แต่ถึงเวลาป๊บไปก็ไปเจอคนแก่ เทวทูตมาดลบันดาลให้เห็นนะซึ่ง ก่อนไป ก็สั่งเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะ ห้ามมีคนแก่ในรัศมีนี้เลยที่เสด็จไปนะ ก็บอกว่านี่แหละเทวดามาแล้วเทวทูตมาเป็นคนแก่ เห็นปุ๊บเอ้าใครอ่ะ นายชนะ คนโชเฟอร์เนี่ยบอดี้การ์ดขี่ม้า ก็บอกว่าเนี่ย คือคนแก่ เจ้าชายแสบไม่ที่คนซื่อคนโง่ถึงไม่รู้จักกันแต่ว่าแต่ความที่ไม่เคยเห็นนะถูกกันนะแต่แรกเลยก็แปลกๆอ่ะ วันนี้เอ๊ะเขาอะไรเขาเป็นอะไรอ่ะนี่แหละคนแก่ แล้วมาถึงแก่เนี่ยอายุมากๆก็แก่อย่างนี้ทุกคน เสด็จพ่อจะแก่ไหมพระญาติทั้งหลายแก่ไหมแก่หมด แล้วฉันแหละก็แก่ไหมแก่หมดเลย กลับวังเลย ไม่เที่ยวไม่ประพาสต่อแล้ว คุณคิดตลอดเลยนี่ทำไมจะดับความแก่ได้ มีวันนึงไปเจอคนเจ็บก็อย่างที่ว่าไว้เขาเคลียร์พื้นที่หมดก็ตามทีเนี่ย เทวดาดลบันดาลมาแล้วอ่ะเจอคนเจ็บป่วยเอ้าเขาเป็นอะไรอ่ะเนี่ยคนเจ็บไข้ได้ป่วย เสด็จพ่อพระญาติทั้งหลายจะเจ็บป่วยไหมเนี่ยพอมีโอกาสหมดแหละ ถ้าตัวฉันแหละโอ้มีโอกาสหมดแหละ หนียากความเจ็บป่วยเนี่ยกลับวังเลย ไม่ประพาสต่อแล้ว เจอคนตายวันหนึ่งไง ต่อไปพบเจอคนตายใครทำไม นอนแข็งแน่นิ่งไปเลยฮะดูไม่เออไม่เออไม่มีชีวิตชีวาเลย คนตาย สักวันหนึ่งเสด็จพ่อพระญาติทั้งหลายตายไหมเนี่ย ไม่รอด แล้วตัวฉันแหละไม่เหลือ กลับวังเลยฮะ คุณคิดตลอดเลยนะ นี่ทำไมให้ พ้นความแก่ไปได้ พ้นความเจ็บไปได้พ้นความตายไปได้คิดตลอดเลย อีกวันหนึ่งออกไปอีกเจอสมณะ เจอนักบวชเนี่ย ก็ดูนี่ใครดูดีเลยดูสงบเสงี่ยมสง่างาม ดูน่าเคารพ น่าเลื่อมใส บอกนักบวชเป็นสมณะเนี่ย พอกลับมาก็เลยได้คิด หนทางที่จะดับความแก่ความเจ็บความตาย น่าจะหนทางนี้เนี่ยเป็นสมณะเป็นนักบวช นะหนทางหลุดพ้นอย่างนี้ดีกว่า นั่นคิดเป็นนะมองเป็นเนี่ย แต่คนทั่วๆไปเราท่านก็มองแบบนี้เราจะหนีความแก่ ใช่ไหมเราก็หาแล้วอาหารอันนี้กินแล้วอายุจะไม่แก่ ยาตัวนี้กินแล้วจะไม่แก่ ยาตัวนี้กินแล้วอายุยืนไม่เจ็บ ยาตัวนี้จะโหอายุยืนหมื่นปี เป็นไงฮะ ตายเรียบ <laughs> หมดเลยฮะไม่เหลือ แต่พระเจ้าท่านพอไปนี้ปุ๊บ ท่านก็พัฒนาตัวเองมาเข้ามาเข้ามาเข้า สุดท้ายบอกต้องบวช เพื่อจะได้บำเพ็ญสมณธรรมได้สะดวก เป็นฆราวาสก็ทำได้แต่มันก็ไม่สะดวกนักเนี่ย แล้วก็ทุ่มเททำจริงๆจนทั้งวันเพ็ญเดือนหก เข้าถึงธรรมกายในตัว ถึงเจอมุมมองกลางตัว มุมมองที่สามนี่แหละ มุมมองที่สามเองจะทำให้หลุดพ้นไปสู่ความสูงสุดได้ เนี่ยโลกมนุษย์ก็มีสามมุมมองเนี่ย มุมมองไกลตัว มุมมองใกล้ตัว แล้วก็มุมมองกลางตัว เนี่ยเราท่านอย่างเงี้ยเราโชคดีไหม เรามารู้จักหนทางสายกลาง ที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยแนะนำเราเนี่ย นี่แหละกลางตัวเลยมุมมองกลางตัวในกลางท้องเราเนี่ย มันเป็นโลกมหัศจรรย์เลยกลางตัวเนี่ย มันเหมือนเล็กแต่กว้าง มันเหมือนไม่มีอะไร แต่มีมากมาย มันเหมือนมืด แต่มันสว่างที่สุดเลย มันเหมือนตัน แต่มันกลับโล่งที่สุด มันเหมือนระยะสั้น กลางท้องแค่นี้เอง แต่จริงๆระยะทางยาวสุดไกลสุดเลย นั่นนะศูนย์กลางกาย กลางตัวเนี่ยกลางท้องเราเนี่ย นั่นแค่เรารู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องเหนือสะดือ2นิ้วมือนะ โอ้บุญมากทีเดียว บุญมากมายมหาศาลเลยขอบอก นะใครรู้ตรงนี้นะบุญเยอะจริงๆเลย บุญมาก ก็เลยอย่างเดียวคือเอาใจแหละมาวางไว้ตรงนี้ เพราะใจไม่อยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้มองแบบนี้ คนที่ใจมีมุมมองไกลตัวเพราะใจเขาอยู่ไกลตัว คนที่มีมุมมองใกล้ตัวเพราะใจอยู่ใกล้ตัว คนที่มีมุมมองกลางตัวเพราะเอาใจไว้ในกลางตัว เลยมีมุมมองที่ดีที่หลุดพ้นได้ นะตรงนี้ประเสริฐสุดเลยฮะ เป็นหนทางไปของพระเจ้าทั้งหลายเนี่ย ถ้าเราเนี่ย สบายเลยฮะ โลกใบนี้นะที่จะมีอานิสงส์มีผลดีอะไรก็ตามทีเนี่ยอยู่ในกลางตัวนี้หมดเลย จะแข็งแรงเลอะสบาย อายุเยอะเลอะสบาย หน้าเด้งหน้าอ่อนเลอะโอ้สบาย รวยเลอะสบาย ในกลางเนี่ยทำได้หมดแหละ ต้อง หยุดนิ่งในกลาง แนะนำใจเรามาหยุดนิ่งในกลางตัวเนี่ย ทำใจหยุดทำใจนิ่งเราเรื่อยไป มุมมองนี้ก็จะเกิดขึ้น และเป็นมุมมองที่มองเห็นได้รอบตัวด้วย ตรงนี้แหละ แปลกมหัศจรรย์และก็น่าทึ่ง มุมมองอื่นที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขามองไม่รอบตัว มองได้ไม่ครบทิศมองไม่ถูกทาง มองไม่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย แต่พอมองกลางตัวตรงนี้เนี่ย เป็นสัมมาทิฏฐิด้วยมองได้รอบทิศด้วย มองได้รอบตัวด้วยมองได้ถูกต้องด้วย มองได้ลึกด้วยได้กว้างด้วยได้ไกลด้วย แล้วก็สะอาดบริสุทธิ์จะต้องหลุดพ้นได้ด้วย ตรงนี้ในกลางตัวเรา ท่านทำไปเรื่อยๆนะฮะจะปวดจะเมื่อยบ้าง นะนั่งยาวหน่อยก็เปลี่ยนท่าเอาฮะปรับเอาฮะ เมื่อยก็ขยับปรับท่าเราฮะค่อยๆปรับไปฮะ ทำใจหยุดทำใจนิ่งในกลางตัว ชอบดวงแก้วก็นึกดวงแก้ว ชอบองค์พระนึกองค์พระไม่ชอบก็วางใจนิ่งๆ เฉยๆภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจก็นิ่งสงบสบาย เข้าถึงมุมมองในกลางตัวได้ ทุกๆคนนะฮะ